ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องสำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ กลโกงมิจฉาชีพชวนเล่นแชร์ออมเงินออนไลน์ ท้าวแชร์เปิดวงแชร์รับสมาชิก ผู้เสียหายโอนเงินร่วมลงทุนได้ผลตอบแทนสูง ผู้เสียหายเพิ่มจำนวนเงินที่ลงทุน ท้าวแชร์หายตัวไปติดต่อไม่ได้ มิจฉาชีพจะหาผลประโยชน์ ด้วยการชักจูงผู้เสียหายให้มาลงทุนแชร์ ในรูปแบบเงินออมผ่าน Facebook หรือ LINE โดยเสนอผลตอบแทนสูงในเวลาสั้นๆ และวิธีการที่ง่ายก็แค่โอนเงินเข้ามา ผู้เสียหายก็จะได้เงินกลับไปในจำนวนที่มากขึ้น ยิ่งโอนมามากยิ่งได้เงินมาก เพื่อไม่ให้ตกเป็นผู้เสียหายกลโกงของมิจฉาชีพ ประชาชนสามารถตรวจสอบผู้ให้บริการ ว่าได้รับอนุญาตประกอบธุรกิจถูกต้องหรือไม่ เพียงนำชื่อบริษัทเงินกู้ไปเช็คที่ BOT License Check ของแบงก์ชาติ หากประชาชนท่านใดตกเป็นเหยื่อโจรออนไลน์ สามารถแจ้งความออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ www.thaipoliceonline.go.th เท่านั้น หรือโทรปรึกษาสายด่วน AOC 1441 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง